วันนี้จะแนะนำให้ทุกคนรู้จัก AI ชื่อ Raphael หรือ Raphael AI นะครับ ซึ่งเป็น AI ที่ช่วยสร้างภาพนะที่เรียกว่าน่าทึ่งมากๆเลยนะครับ ความสามารถของเขาสุดยอดมากๆ และที่โดดเด่นที่สุดก็คือใช้ฟรีไม่จำกัดจำนวนด้วยนะครับ ตอนนี้มีคนใช้งานไปแล้วมากกว่า 3 ล้าน user นะครับ เราจะไปดูนะครับว่า AI นี้มีการใช้งานอย่างไรนะครับพวกเราสามารถเข้าใช้ AI Raphael นี่นะครับผ่านเว็บไซต์นะครับก็คือ Raphael App นะ raphael.app ตรงนี้นะครับ เข้าไปตรงนี้เลย เข้ามาปุ๊บก็ใช้งานได้เลยนะครับ โดยเราสามารถที่จะตั้งค่านะครับ ให้เว็บไซต์เนี่ยแสดงผลเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็ทำให้เราใช้งานได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับการใช้งานก็ ง่ายนิดเดียวครับ เราสามารถป้อน prompt หรือว่าข้อความที่เราต้องการให้ AI ตัวนี้วาดรูปให้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ ซึ่งจะช่วยให้พวกเราที่เข้ามาใช้เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนเก่งนะครับ เราจะทดลองใช้งานกันดูนะครับ เริ่มต้นเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะฝึกลองใช้ดู เช่นเราพิมพ์ข้อความง่าย ๆนะครับนะ เราอาจจะว่าให้วาดรูปนกนะ นกนางแอ่นพูดกันง่าย ๆ แบบนี้เลยนะครับ นกแอ่นกำลังบินนะ ข้างล่างนี้นะครับจะเป็นการกำหนด เช่นตัวแรกเนี่ยกำหนดขนาดของรูปภาพ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ 2-3 แบบด้วยกันก็คือแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วก็แบบแนวตั้งนะครับ ซึ่งเราอยากได้สไตล์แบบไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะครับตรงนี้เราสามารถกำหนดสไตล์ของรูปนะครับว่า เราอยากให้รูปนั้นเป็นสไตล์แบบไหนเป็น digital art เป็น รูปวาดเป็นลายเส้น หรือว่าจะเป็นรูปเหมือนรูปถ่ายตรงนี้ครับ เราก็สามารถกำหนดได้เลยนะ ให้มีสีสันต่างๆแบบไหนก็กำหนดได้นะครับ ให้มีแสงหรือไม่มีแสงตรงนี้ครับกำหนดได้เลยนะครับ นะ องค์ประกอบอื่นมีไหมต้องการใส่องค์ประกอบอะไรก็ใส่เข้าไปก็ทดลองทำดูนะครับ ในที่นี้ผมตั้งค่าอยู่ 2 ส่วนเท่านี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดสร้างเลยครับ AI ก็จะทำการสร้างภาพตามพร้อมที่เราแจ้งหรือข้อความที่เราแจ้งนะครับ โดยจะสร้างให้ทีเดียวนะครับ 4 รูปภาพ นะครับ เราจะรอดูนะครับเนี่ยรูปภาพคำสั่งง่ายๆครับ นกนางแอ่นกำลังบินนี่ครับ เป็นรูปภาพที่เหมือนภาพจริงนะครับหรือภาพถ่ายนะครับ เป็นไงครับ ภาพสวยไหมครับ อันนี้รายละเอียดไม่มีอะไรเลยครับ แค่นกนางแอ่นกำลังบินนะครับเนี่ยครับ แค่นี้เองครับ ทีนี้สมมติว่าเราต้องการภาพที่มันคมชัดมากขึ้น นะแทนที่เราจะบอกว่านกนางแอ่นกำลังบินนี่นะครับ เราก็ใส่ข้อมูลลงไปเพิ่มว่านะ สร้างภาพ3มิติ สร้างภาพ สามมิติ สามมิตินะครับ แบบ 8K นะครับ ก็คือความละเอียดสูงนะครับนะ นกนางแอ่นกำลังบิน แค่นี้ครับ แต่เราเพิ่มข้อสร้างภาพสามมิติเข้าไป ดูภาพจะออกมาเป็นยังไงนะครับ ดูภาพนี้ อันนี้ผมไม่ได้กำหนดให้เป็นแบบแนวนอนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ให้เป็นภาพแบบสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ ไม่ใช่สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตัวล่างนี้กำหนดให้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ทุกครั้งที่เราวาดรูปนะครับ ออกคำสั่งจะต้องกำหนดขนาดภาพนะครับ ตามที่เราต้องการด้วย อันนี้คือภาพสามมิติครับ ดูนะครับ เป็นครับ สวยมากๆเลยนะครับ โอ้โหนะครับ สวยแบบ สุดๆเลยนะครับนี่ความละเอียดความคมชัดเห็นไหมครับ สุดๆเลยครับนี่ฮะ ดูสิครับ นี่ครับ เยี่ยมเลยใช่ไหมครับ ถ้าเปรียบเทียบกับคำสั่งธรรมดานี่ครับ อันนี้ภาพธรรมดา ไม่ได้กำหนดรายละเอียด เพราะฉะนั้นถ้าเราต้องการสร้างภาพที่ต้องการรายละเอียด ต้องการองค์ประกอบ ลักษณะแบบไหนเนี่ยนะครับ เราก็สามารถกำหนดลงไปได้เลยตรงนี้นะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยได้ภาพที่ ตรงกับความต้องการ และ เราสามารถสร้างภาพแบบนี้ได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับ ไม่ต้องลงทะเบียนนะใช้ฟรีไม่จำกัดจำนวนนะครับ ไม่มีลายน้ำมาปรากฏในภาพให้รกหูรกตานะครับ โอ้โห ถ้ามีของดีๆแบบนี้ให้เราใช้ แล้วใช้ฟรีๆแบบนี้นะครับ และเราจะเสียตังค์ทำไม ใช่ไหมครับพวกเราครับ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ และมีความสุขกับการสร้างภาพด้วย AI ที่ชื่อ Raphael นะครับท่านมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ลงไปใต้ภาพได้นะครับ แต่ที่ลืมไม่ได้ก็คืออย่าลืมกด กระดิ่งหรือกดติดตามให้กำลังใจกับช่องของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปดีๆในคราวหน้านะครับ สวัสดีครับ